ทำเมนูที่แสนอร่อยง่ายๆนะคะ เพียงแค่นำไข่ไก่3ฟอง กับขนมจีนมาทำเมนูนี้อร่อยจนแทบไม่อยากเชื่อเลยค่ะ ใครได้ลองชิมแล้วก็ต้องติดใจค่ะ แถมเตรียมวัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วยนะคะ ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายแสนง่ายค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทำเมนูที่แสนอร่อยจากขนมจีนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเตรียมชามมาค่ะ จากนั้นก็ให้เราเทน้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะคะนี่ค่ะลักใส่ประมาณ1ทัพพีนี่เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็ให้เรานำขนมจีนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ขนมจีนประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วให้เราคลุกเคล้านะคะ ค่อยๆคลี่ขนมจีนออกจากกันค่ะ ค่อยๆคลี่ออกมาให้เขาเป็นเส้นๆนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาเป็นเส้นแบบนี้นะคะ อย่าให้เขาจับกันเป็นก้อนค่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ เราจะนำไข่มาเจียวก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ สามารถใช้เป็นไข่เป็ดได้นะคะ เราต้องการได้ไข่เป็นชิ้นใหญ่ค่ะ เราจะไม่ขยี้จนเขาเป็นชิ้นเล็กนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เราตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ เราใช้กระทะใบเดิมนะคะ แล้วก็นำกระเทียมมาเจียวค่ะ เราจะเจียวกระเทียมให้หอมก่อนค่ะ พอกระเทียมหอมแล้วจากนั้นเราใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะปรุงรสเลยค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนค่ะ แล้วตามด้วยน้ำส้มสายชู1ช้อนนะคะ หรือถ้าใครจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะ แล้วเราจะใส่น้ำตาลทรายลงไป2ช้อนนะคะ รสชาตินี้ปรับตามเราชอบได้เลยค่ะ แล้วเราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกป่น1ช้อนค่ะ แต่ถ้าใครไม่ทานเผ็ดไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วเราจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ เพราะว่ารักว่ามันยังไม่ค่อยดำนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วคนคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เราจะเคี่ยวน้ำซอสของเราให้เขางวดลงไปสักหน่อยนะคะ จากนั้นได้ที่แล้วก็ให้เรานำขนมจีนลงมาใส่เลยค่ะ ตามด้วยผักที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ผักนี้เราเปลี่ยนได้ตามชอบเลยนะคะ เราสามารถใส่ได้ทั้งคะน้าทั้งถั่วงอกทั้งอะไรก็ได้เลยค่ะ ตามที่เราชอบค่ะ แล้วให้เราผัดจนผักสุกนะคะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ แล้วเราจะผัดต่อไปจนต้นหอมสุกนะคะ เพราะว่าเราไม่ชอบกลิ่นค่ะ ต้นหอมมันเหม็น พอเราผัดจนต้นหอมสุกแล้วนะคะ ก็นำไข่ที่เราเจียวไว้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนคลุกเคล้าสักหน่อยนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ผัดขนมจีนใส่ไข่ที่ไม่ติดกระทะนะคะทำสูตรนี้ไม่ติดกระทะแน่นอนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆจากขนมจีนกับไข่นะคะ ขนมจีนผัดไข่ ใครชิมแล้วก็ต้องติดใจ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดแชร์ให้รักด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้รักไปก่อน สวัสดีค่ะ น่ากินไหมคะ ขนมจีนผัดไข่